ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลทุเรียนก็ว่าได้ถูกปะล่ะ ผมก็เลยนะฮะจะมาทำ ASMR กินทุเรียนนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเช่นเคยนะ ZT Story นะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลทุเรียนก็ว่าได้ถูกปะล่ะ ผมก็เลยนะฮะจะมาทำ ASMR กินทุเรียนนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยทุเรียนมาจากบ้านควนจังหวัดสตูลจากสวนของคุณตาผมนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำ ASMR ทุเรียนหนึ่งลูกนะฮะ เป็นหมอนทองด้วย ทุกคนดูสวยมาก โอ้ผมรอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมต้องพูดเสียงเบาแล้วก็ต้องปิดพัดลมอะไรต่างๆเพราะจะทำระบบ ASMR มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปครับ ทุกคน ตอนนี้ร้อนมาก โอ้แบบผมต้องปิดพัดลมเพราะว่า ผมต้องทำ ASMR นะ ร้อนมากตอนนี้ มาเริ่มกันเลยนะทุกคน โอ้โหร้อนมากไม่เป็นไรเพื่อคนดู ทุกคนดูชิ้นแรก ดู โอ้โอ้ทุกคนสวยมาก ดูดูสวยมาก โอ้หอมมากทุกคนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมทุกคนมันกลมกล่อมมากเลยสุดยอดทุกคนดูโอ้สวยมากดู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 ว้าวร้อนมากตอนนี้ดูเหงื่อผมเพราะว่าผมต้องปิดพัดลมไม่ให้มันมีเสียงรบกวนต่างๆพอจะทำ ASMR มาไม่เป็นไรทุกคนต่อเลยต่อเลยโอ้สุดยอดมากเลย ทุกคนตอนนี้มาถึง ชิ้นสุดท้าย นะฮะ ทุกคนดู ว้าว ดูนี่ทุกคน ชิ้นสุดท้าย โอ้สุดยอดมาก ว้าว ว้าวสุดยอดมากทุกคนผมโอ้กลมกล่อมมาก และนี่ทุกคนก็เป็นแบบเออ เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบไม่ไม่มีอะไรแต่ว่ามาให้ดูเฉยๆว่าทุเรียนหมอนทองมันน่ากินมากมันหอมมากแล้วก็มันกรอบนะกัดแล้วมันมีความกรอบแล้วก็นุ่มด้านในนะทุกคนแล้วก็มัน รสชาติอร่อยมาก โหหวานแล้วก็มันแล้วก็ สุดยอดมากสวรรค์คนของคนชอบทุเรียนเลยนะ สำหรับหมอนทองเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับคลิปนี้ด้วยรักครับ ไปกินต่อ